ชาวบ้านในอินเดียพบเต่าสีเหลืองสดทั้งตัว เชื่อเป็นสายพันธุ์แปลกหายาก ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเต่าตัวนี้อยู่ประเทศไทยแล้วก็จะต้องมีธูปเทียนและแป้งอย่างแน่นอนค่ะ ชาวบ้านในอินเดียพบเต่าแปลกสีเหลืองสดทั้งตัว เชื่อเป็นสายพันธุ์หายาก รีบนำส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้ในพื้นที่ตรวจสอบ สำนักงานข่าวรายงานว่าชาวบ้านในหมู่บ้านสุจันปุระ เมืองบาลาซอร์ ในรัฐโอริสสา พบเต่าตัวจิ๋วสีเหลืองสด เชื่อว่าเป็นเต่าสายพันธุ์แปลกหายาก เพราะไม่เคยมีใครพบเห็นเต่าที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้มาก่อน เลยจับเต่าตัวนี้ไปส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบ ขณะเดียวกัน คลิปวิดีโอของเต่าตัวนี้สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดาชาวเน็ตทั่วโลก นายวาเดนพามูมินตา อาชญา เจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้ ให้สัมภาษณ์สำนักงาน เอ เอ็น ไอ ของอินเดีย ระบุว่าเต่าที่ชาวบ้านนำมาส่งให้ตรวจสอบ มีกะโหลกและลำตัวเป็นสีเหลืองสดจริงๆ และยอมรับว่าหายากมาก เพราะเขาเองก็ไม่เคยเห็นเต่าแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นเต่าสายพันธุ์ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเต่าที่มีภาวะผิวเผือกที่เกิดจากความผิดปกติของยีนที่มีหน้าที่ควบคุมการสร้างเม็ดสีนั่นเอง